สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีฮงมดแดงมอเตอร์ยามาฮ่ามหาสารคามนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวในตัวของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Yamaha กับ NMAX Connected 2021 ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ มาพบกับเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 155 ซีซีในระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ VVA ด้วยขนาดกระบอกสูบ แล้วก็อัตราแรงม้าอยู่ที่ 15.4 แรงม้า เป็นสมรรถภาพที่ดีที่สุดของ Yamaha ผลิตมาครับ ระบบไฟหน้าไฟท้าย LED เพิ่มความสว่างมองเห็นในเวลาขับขี่ตอนคืน และสมรรถภาพในการมองเห็นระยะไกลได้อย่างชัดเจน ระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัดในเวลาขับขี่ จะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วทั้งล้อหน้าล้อหลัง ป้องกันอุบัติเหตุในการล็อกล้อ และเวลาขับขี่ digital meter สไตล์สปอร์ตพร้อมสวิตช์ปรับโหมดที่แฮนด์ทำให้ผู้ขับขี่เวลาขับขี่มองเห็นเกจ์หน้าเรือนไมล์อย่างชัดเจน และปรับโหมดในการขับขี่ได้อย่างตามใจที่ท่านต้องการ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Start Stop ช่วยให้เวลาขับขี่ เวลาหยุดรถประหยัดน้ำมัน และเวลาเคลื่อนไหวในตัวรถสตาร์ทเองโดยอัตโนมัติ ความจุถังน้ำมันนะครับขนาด 7.1 ลิตรนะครับผมพิเศษพร้อมมีช่องเสียบ USB ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่เหมาะสำหรับลูกค้าขับขี่ในแนวของสายการเดินทางนะครับผมสามารถชาร์จแบตภายในตัวเวลาขณะขับขี่ได้เลยครับกับระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะช่วยให้เวลาลูกค้าไปจอดรถตามที่ต่างๆ แล้วจำไม่ได้ว่ารถตัวเองจอดอยู่ที่ไหน สามารถกดแล้วส่วนตัวรถก็จะมีไฟแล้วก็เสียงกระพริบให้กับท่าน ในส่วนของโช้คหลังนะครับจะสามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับผมก็เหมาะสำหรับลูกค้าเวลาเดินทางเจอทางขรุขระหรือว่าจะปรับในส่วนของโช้คเพื่อความนุ่มนวลเวลาขณะขับขี่ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว 2021 นี้ก็แถมระบบเบรก ABS มานะครับผมก็เป็นระบบขับขี่เวลาเบรก ก็เพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ สุดท้ายครับผมจะเป็นระบบ Y Connect เหมาะสำหรับในการต่อแอปพลิเคชันกับตัวรถมือถือเข้าร่วมกันนะครับผมก็ใช้สำหรับในการวิเคราะห์ในการเดินทางนะครับผมอัตราความเร็ว หรือว่าแม้กระทั่งเราจะดูเส้นทางที่เราเดินทางไปไหนมาไหน ก็สามารถดูในระบบ Y Connect ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับลูกค้าวันนี้มาทำอะไรเกี่ยวกับรถ NMAX Connected นี้ครับ
อันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะพอดีครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอดีก็เลยมาเปลี่ยนค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับหลังจากออกรถไปแล้วประทับใจในส่วนไหนของ NMAX Connected ตัวนี้ครับ
ใช้ดีมากเลยค่ะตัวนี้ชอบเทคโนโลยีค่ะที่มากับรถอะไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเบรกอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ขี่ดีด้วยค่ะมันแรงดีค่ะตัวนี้
อ่าฮะ ครับผม
ชอบค่ะ
ในส่วนระบบ Y Connect ลูกค้าประทับใจในส่วนไหนบ้างครับที่เราแถมไปให้กับลูกค้า
ตัวนี้ก็ชอบค่ะ Y Connect นี่ชอบที่มันเชื่อมต่อมือถือได้
อ่าฮะ
ตัวนี้ชอบมากเลยแล้วก็เกี่ยวกับการดูเรื่องการบำรุงรักษาพวกนี้ค่ะเรื่องเอารถไปจอดที่ไหนก็ติดตามได้อะไรพวกนี้ค่ะตัวนี้ชอบมากเพราะว่า
ครับ อ๋อ ครับผม
อย่างน้อยก็คือเวลารถเราหายมันก็จะรู้ว่าอยู่ที่ไหนจอดที่ไหนได้ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เลยเนี่ยค่ะเบาะนี้ชอบมาก
ครับผม
ตัวนี้คือใส่ของได้เยอะค่ะ
ครับ
ประทับใจที่สุดเลยค่ะตรงเนี้ย
ครับผม
ยามาฮ่านี่โอเคที่สุดละ
ครับ
ชอบค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวสินค้าในตัวของ NMAX Connected ผู้นำ automatic ต้อง Yamaha